ข้าพเจ้าและพระราชินี มีความปิติชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นความพร้อมเพรียงของเหล่าทหารรักษาพระองค์ ในพิธีปฏิญาณตนสวนสนามครั้งนี้ ขอขอบใจ ในคำมั่นสัญญาและคำอำนวยพร ทุกข้อ ที่มาจากความจริงใจและไมตรีจิตของแต่ละคน ขอทหารทั้งหลาย จงได้รับพรและไมตรีจากใจจริงของข้าพเจ้าเช่นเดียวกัน ประเทศของเรา มีอิสรภาพและมีความเจริญมั่นคงพร้อมสมบูรณ์ เพราะคนไทยทุกคน ยึดมั่นในชาติ และรู้จักปฏิบัติหน้าที่ของแต่ละฝ่ายแต่ละคน ให้เกื้อกูลส่งเสริมกันโดยพร้อมพรัก ทหารนั้นมีหน้าที่หลัก อยู่ที่การป้องกันประเทศ และการธำรงรักษาเอกราชอธิปไตยของชาติไว้ ด้วยแสนยานุภาพ กับทั้งต้อง แผ่ความเมตตาอาทรปกป้องคุ้มครองประชาชนทั่วไป ให้มีชีวิต อยู่ ด้วยความร่มเย็นเป็นปกติสุข ปลอดจากพยันตรายและความเดือดร้อนยากเข็ญต่างๆ หน้าที่ของทหารดังกล่าวนี้ เป็นภาระหนัก เต็มไปด้วยปัญหาและอุปสรรค ที่จะต้องฟันฝ่าแก้ไข ทหารทุกระดับ จึงจำเป็นจะต้องพัฒนาขีดความรู้ความสามารถของตน ให้แน่นหนาสมบูรณ์พร้อมทุกเมื่อ ไม่ว่าในด้านยุทธการ หรือในด้านร่วมมือประสานงานกับฝ่ายอื่นๆในการสนับสนุนและพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชน ถ้าทหารตั้งใจพยายามพัฒนาตนเอง ให้จนสามารถปฏิบัติหน้าที่ ได้ครบถ้วนแท้จริง ก็จะได้รับความสำเร็จความดีความเจริญซึ่งเป็นเกียรติอย่างสูงทั้งแก่ตัวเองและกองทัพไทย จึงขอให้ทหารรักษาพระองค์ทั้งหลาย ทำความคิด ทำความเข้าใจ ให้กระจ่าง แล้วเร่งรัดปฏิบัติภาระทุกอย่าง ด้วยความฉลาดรอบคอบ ประกอบด้วยเหตุผล ยึดมั่นในหลักการที่ถูก ในแบบแผนที่ชอบ ในประโยชน์ที่เป็นธรรม เพื่อสามารถร่วมมือกัน ใช้ความรู้ความคิด ปฏิบัติภารกิจทั้งปวงอย่างมีเอกภาพ ให้บรรลุผลบริบูรณ์ตามเป้าหมาย ซึ่งจะทำให้บ้านเมืองไทยของเรา เจริญมั่นคง ดำรงอิสรภาพได้ยืนยาวตลอดไป ขออานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพ กับทั้งอำนาจแห่งความภักดีโดยบริสุทธิ์ใจ ในชาติบ้านเมือง จงอภิบาลบำรุง ทหารทุกคน ให้ปลอดภัยจากข้าศึกศัตรูและอันตรายทั้งมวล ให้มีความเข้มแข็ง สมบูรณ์ ด้วยกำลังกาย กำลังใจ กำลังสติและปัญญา สามารถที่จะปฏิบัติภารกิจน้อยใหญ่ในหน้าที่ ให้บรรลุผลเลิศทุกอย่าง และให้ประสบ ความสุขความเจริญ ความมีชัย พร้อมทั้งความสำเร็จในสิ่งที่พึงประสงค์ทุกๆประการ
กองผสม ตรงหน้า ระวัง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระบรมราโชวาทจบ ผู้บังคับกอง ได้บอกแถวทำความเคารพแต่วงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี
กองผสม เรียบ เอา